นักเรียนเราก็มาพบกันในชั่วโมงที่2นะคะนักเรียนชั่วโมงที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการแยกสารเนื้อเดียวนะคะที่มองเป็นเนื้อเดียวนั้นโดยวิธีโครมาโทกราฟีนักเรียนโครมาโทกราฟีก็คือการแยกสีนะคะสารที่มองดูเป็นเนื้อเดียวกันนั้นนะคะมาแยกออกเป็นสีสีซึ่งเราใช้วิธีระเหยแห้งได้ไหม ไม่ได้นะคะนักเรียนระเหยแห้งนี่อย่างน้ำเราเอาสีไปละลายนะคะนักเรียนอย่างน้ำ ใดน้ำสีดำนะคะนักเรียนเราเอาไป ระเหยแห้งน้ำก็จะระเหยไปในอากาศก็จะเหลือส่วนที่เป็นของแข็งคือสีดำนะคะเราไม่สามารถที่จะ ดูได้แยกได้ว่า สารเนื้อเดียวที่มองดูเป็นสีดำนั้นประกอบด้วยสีอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นวิธีแยกโดยวิธีโครมาโทกราฟีนะคะซึ่งสามารถที่จะแยกออกมาเห็นว่าสารที่เรามองเป็นเนื้อเดียวนั้นจะมีสีประกอบด้วยสีอะไรบ้างนะคะ นอกจากนั้นนักเรียนจะเห็นว่าสีสังเคราะห์นะคะสีที่นักวิทยาศาสตร์คิดขึ้นมานะคะผสมขึ้นมานักเรียนจะเป็นสีที่ ประกอบด้วยหลายสีนะคะอาจจะมีพวกสารประหลอดตัวอื่นที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะแต่ถ้าเป็นสีที่เราสกัดจากพืชจะเป็นสีแดงจากดอกกระเจี๊ยบก็ดีนะคะหรือสี เขียวจากใบหูกวางหรือใบเตยพวกนี้นะคะหรือใบบัวบกพวกนี้จะมีอยู่ไม่เกิน2สีนะคะก็คือสีเขียวกับสีเหลืองนะคะดอกอัญชันนักเรียนดูมีสีเดียวก็คือสีน้ำเงินนะคะแต่นักเรียนถ้าเราไปซื้อสีในตลาดนะคะมาดู แยกแล้วนักเรียนจะแยกได้หลายสีด้วยกันนะคะบางทีสีน้ำเงินก็จะมีสีครามปนอยู่ด้วยนะคะเหล่านี้เป็นต้น นะคะ นักเรียนต่อไปเราก็จะมาทบทวนนะคะว่า จะเป็นคำถาม ทบทวนดูว่าที่เราเรียนมานั้นเรารู้เรื่องหรือไม่นะคะเราไปดู คำถามข้อแรกนะคะข้อแรกเกี่ยวกับสารและสมบัติของสารนักเรียนดูถามว่าสารกลุ่มใดนะคะที่มีความเป็นพิษต่อชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะคะ ต่อชีวิตของเราต่อสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าเราใช้แล้ว นะคะเราควรจะรู้เรื่องเหล่านี้ไว้สารที่ใช้ทำความสะอาด นะคะมีความเป็นพิษต่อ ชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมหรือไม่สารที่ใช้ในการปรุงแต่งอาหารสารเคมีที่ใช้ในทางการเกษตรแล้วก็ยารักษาโรคของคนและก็สัตว์นะคะถามว่าสารชนิดใดกลุ่มใดนะคะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดครูให้เวลาข้อละ1 นาทีนะคะ นักเรียนอย่าให้ผิดนะ ควรจะรู้เอาไว้เสร็จแล้วนะต่อไปข้อที่2ข้อใดจัดเป็นสารแขวนลอยนะเราเรียนเรื่องการจำแนกสารแล้วนะคะ สารมีอะไรมั่งสารแขวนลอยคอลลอยสารละลายนะคะข้อกอน้ำโคลนข้อขอนมสด ข้อคอน้ำหวานข้องอน้ำเกลือ
ว่าจอน้ำเลือดไอ้ตุ่ม นายของอัสโหเสนา
นักเรียนคิดตามไปด้วยนะคะคิดก่อนตอบคิดก่อนนะ
อยากเตะบอลอยากได้แหวน
ต่อไปถามแขวนลอยแล้วก็ต้องถาม คอลลอยด้วยนะคะถามว่าข้อใดจัดเป็นสารคอลลอยนะคะน้ำโคลน น้ำนมสดน้ำหวานน้ำเกลือ นักเรียนพวกนี้เรา เรียนมาแล้วนะ ทำการทดลองมาแล้ว
นึกว่าน้ำเกลือ
ต่อไปข้อที่4นะคะ ถามคอลลอยถามแขวนลอยคอลลอยก็ต้องถามสารละลายนะคะข้อใดเป็นสารละลายน้ำโคลนน้ำนมสด น้ำหวานน้ำกะทินะคะ
นี่ไม่ต้องพ่อส่วนไปเลย
ไม่ต้องคิดนานนะข้อนี้ผ่านนะ ไม่ต้องคิดนาน ต่อไปข้อนี้ต้องใช้เวลาหน่อย เอาคณิตศาสตร์มาช่วยเอทานอลรู้จักนะ 70% โดยปริมาตรแสดงว่าเป็นของเหลวนะ เอทานอลเป็นของเหลวโดยปริมาตร มีความหมายตรงกับข้อใด ข้อกอ ในสารละลายเอทานอล100ลูกบาศก์เซนติเมตรยกกำลัง3คือลูกบาศก์เซนติเมตรมีเอทานอล70ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อขอ ในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรมีเอทานอล70ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะมี ในสารละลาย100กรัมมีเอทานอล70กรัม ในสารละลาย100กรัมมีเอทานอล30กรัมอันนี้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้หน่วยเป็นกรัมนะคะ ตอบได้แล้วนะต่อไปข้อที่6กระดาษกรองมีรูพรุน นะคะนักเรียนกระดาษกรองจะมีรูพรุนเล็กๆอยู่มากมายเหมือนผิวหนังเรานักเรียนผิวหนังเราก็จะมีรูเล็กๆอยู่นะคะถามว่ารูพรุนเนี่ยมีขนาดตรงกับข้อใด มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10ยกกำลังข้อกอ10ยกกำลังลบ4เซนติเมตร ข้อขอ10ยกกำลังลบ7เซนติเมตรข้อคอ10ยกกำลังลบ10เซนติเมตรนะคะ
4 ยกกำลังสี่
ข้องอ10ยกกำลัง100เซนติเมตร
กระดาษเซลโลเฟน มีกระดาษกรองมันแบบนี้
ถามกระดาษกรองแล้วก็ต้องถามกระดาษเซลโลเฟนนะหรือกระดาษแก้ว นักเรียนอย่า จำสองตัวนี้ให้จำคู่กันนะกระดาษเซลโลเฟนมีรูพรุนขนาด ตรงกับข้อใด ข้อกอ10ยกกำลังลบ4เซนติเมตรข้อขอ10ยกกำลังลบ7เซนติเมตร10ยกกำลังลบ10เซนติเมตรข้องอ10ยกกำลัง100เซนติเมตรนะคะ ความหมาย10ยกกำลังลบ4ก็คือ1ส่วน10ยกกำลัง1ส่วน10มี0 4ตัว อันนี้ก็คือ1ส่วน10มี0 7ตัว อันนี้1ส่วน10มี0 100ตัว1ส่วน10เติม0ลงไปอีก เป็น อันนี้เติมศูนย์ลงไป เท่าไหร่10ตัวอันนี้100ตัวนะคะ1ส่วน100ตัวนักเรียนดู
ที่จดเอาไว้อะบอสทำไมไม่ดู
เรียนมาแล้วนะ ต่อไปข้อ8น้ำโคลนสามารถผ่านกระดาษชนิดใดได้นะคะ ข้อกอกระดาษกรองข้อขอกระดาษแก้วข้อคอกระดาษเซลโลเฟนข้องอ ไม่ได้ทั้งนั้นนะคะผ่านไม่ได้เลย
ดูมันจะทดลองดีกว่า แล้วเราไปทดลอง เรียนเรื่องอันนี้เกี่ยว ใช่
ต่อไปข้อ 9 นะคะถามว่าการทำน้ำสลัด นักเรียนจะเห็นเวลาเขาทำน้ำสลัดเขาจะเติมไข่แดงลงไปนะคะเนื่องจากไข่แดงนั้นมีโปรตีน
ลืมไปว่า
ซึ่งช่วยทำให้น้ำกับน้ำมันรวมกันคือเข้าไปช่วยเจรจาให้น้ำกับ น้ำมันนี่ยอมความกัน ทั้งน้ำและน้ำมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันลักษณะอันนี้เราเรียกว่าข้อกอ emulsion ข้อขอ emulsifier ข้อคออีแขวนลอยข้องออีคอนลอยนะคะเรียนแล้ว
แขวนลอย แขวนลอย ตาดิแขวนลอย ไม่ได้จด อีแขวนลอย ไปต่อเลยนะ
ต่อไปข้อ 10นะคะข้อ 10เขาบอกว่าจากข้อ 9 เมื่อกี้นะคะไข่แดงที่เข้าไปเจรจาเนี่ยที่ช่วยทำให้น้ำกับน้ำมันรวมกันได้นี่จัดเป็นลักษณะใดนะคะตัวเลือกก็เหมือนกันข้อกอ emulsion นะ ข้อขอ emulsifier ข้อคออีแขวนลอยข้องออีคอนลอยนะคะ
ไม่จด จด the solution ตอบ แต่ไม่รู้ช่างมันผิด
วันนี้ครูมีคำถาม 25 ข้อนะ สอนมาหมดแล้วนะไม่ควรจะผิด
บ้ามันไม่ใช่ของมัน ไม่ใช่ ไอ้เปิ้ลเป็นสูไม่มี นี่ไงสีเล่นมากสีเล่นน้อยของเปิ้ลผสมสูตรอย่างเนี้ย ไม่มีตรงนั้น
ต่อไปข้อ 11 นะคะถามว่าสารละลายบลอนไทมอนบลูนะคะ
แต่ไม่รู้
บลอนไทมอนบลูนี่เป็น indicator นะบลอนไทมอนบลูมีสีตรงกับข้อใด ข้อกอสีแดง
ชื่อบอกแล้วเนี่ย
ข้อขอสีแสด ข้อคอไม่มีสีข้องอสีน้ำเงิน นะคะ
ยึดทำไม่ได้ คือเขาไม่ย้ายกันเปิด อ๋อหนึ่งผสมกับสองกับสามก็ไม่มีครับขอโทษ อันนี้ผสมก็ไม่เสร็จ
เสร็จแล้วนะต่อไปข้อ 12 นะคะสารละลายฟีนอฟทาลีน นะคะ ก็เป็น indicator เหมือนกันนะมีสีตรงกับข้อใดข้อกอมีสีแดงข้อขอสีแสด ข้อคอไม่มีสีข้องอสีน้ำเงิน นะคะ พวกนี้เราสัมผัสมาแล้วทั้งนั้น นะคะ
จากสมจริงก็รู้ แล้วเราก็ไปแข่งเรื่องนี้กัน แข่ง